นี่ครับ บรรยากาศลงวัดนะครับ
ชันมากครับ
ชันมากนะครับ บรรยากาศลงนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 นะครับ นี่ครับ ข้าวก้นบาตรของหลวงพ่อนะครับ เราจะเอาไปให้ปลานะครับ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ เป็นปลาพื้นบ้านนะครับ ปลาพื้นบ้านนะครับ เป็นปลาปกนะครับ ปลาปก ปลาพื้นบ้านนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะครับ หายากนะครับ อันนี้เป็นสะพานหน้าวัดเรานะครับ นี่ครับ สะพานหน้าวัดเรานะครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นสะพานหน้าวัดนะครับ
มือหนึ่งกางฮ่ม มือหนึ่งพาย จะไปฝั่ง
อันนี้เขตอภัยทานนะครับ เขตอภัยทานนะครับ นะครับ เขตอภัยทานนะครับ ของวัดป่าถ้ำมูลใหญ่เรานะครับ อันนี้เป็นฝายนะครับ ฝายอยู่หน้าวัดแล้วครับ ฝายอยู่หน้าวัดเรานะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ บรรยากาศฝนตกวันที่ 9 นะครับ นี่ครับ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ฝายชะลอน้ำในโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.9 นะครับ ได้ทำขึ้นก็มีตำรวจนะครับ กรมป่าไม้นะครับ ทหารพรานด้วยนะครับ ได้ทำขึ้นนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันทำนะครับ ชาวบ้านนะครับ ได้ทำฝายชะลอน้ำนะครับ อันนี้บรรยากาศของหน้าวัดเรานะครับ บรรยากาศของหน้าวัดเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ ในโครงการฝายแม้วนะครับ ได้ทำขึ้นนะครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ ที่หน้าวัดป่าถ้ำมูลนะครับ นะครับ ท่านไหนนะครับ สนใจที่จะมาปล่อยสัตว์น้ำนะครับ เข้ามาได้นะครับ ที่หน้าวัดป่าถ้ำมูลนะครับ ปล่อยสัตว์น้ำลงธรรมชาตินะครับ ปล่อยสัตว์น้ำลงธรรมชาตินะครับ อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ และเขียดภูเขาอีแงดนะครับ อีแงดนะครับ อยู่นี่มีปลาปกนะครับ ปลาปก ปลาพื้นบ้านนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ เอาไว้ให้ลูกได้หลานได้ดูกันนะครับ ในวันข้างหน้านะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ อันนี้หน้าวัดนะครับ ท่านไหนนะครับ สนใจอยากที่จะปล่อยปลานะครับ เข้ามาที่หน้าวัดป่าถ้ำมูลได้นะครับ เข้ามาปล่อยนะครับ ปล่อยได้ตัวเองเลยนะครับ ปล่อยลงสู่ธรรมชาตินะครับ เอาไว้ดูนะครับ ไว้ดูให้ลูกให้หลานไว้ดูนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะให้ท่านได้ดูนะครับ ปลาปกนะครับ กับเขียดภูเขานะครับ ก็คืออีเงียดนะครับ อีเงียดนะครับ กับผมนะครับ ก็ต้องอำลาพาจากนะครับ พี่น้องผู้ติดตามนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ จะมาเจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ